ค่ะพูดถึงภาคใต้ซึ่งวันนี้ก็จะยังหนักเนี่ยก่อนหน้านี้ก็หนักอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดตรังหนักจนกระทั่งพนังกั้นน้ำโครงการคลองลัดน้ำแม่น้ำตรังพังลงมาค่ะ กระแสน้ำหลากทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านนะคะที่หมู่ที่สี่ตำบลบางรัก น้ำมาเร็วมากหลายคนบอกขนของหนีไม่ทันค่ะ
มันสิบห้านาทีได้เข้าไปในบ้านเลยอ๋อในในในบ้านนี้ประมาณสักเอ่อครึ่งเมตรครับ
อืม อืม
แต่นอกนอกบ้านนี้ประมาณ
ประมาณเม็ดเม็ดกว่านะ
เมตรครึ่ง
อืม
เมตรครึ่งหรือเกือบถึงสองเมตร
ครับ ครับผม
ครับย้ายเอาไม่ทันครับเอาไม่ทันคือมันขึ้นเร็วเกิน
ไม่ทันใช่ไหม ไม่ทัน ครับ
ก็ได้ข่าวมาว่า เขื่อนอะไรเนี่ย
ผนังกันน้ำ
ห่างกันน้ำมันแตกเอาไม่ไม่ไม่ทันเพราะตอนนั้นตอนที่ว่ากำลังขึ้นใหม่ๆมันมันแค่น้ำฝนเองครับ
อืม
นอกจากพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางรักแล้วหมู่หนึ่งหมู่สามตำบลหนองตรุดของอำเภอเมืองก็สภาพไม่ต่างกันนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมิว
นี่ที่จังหวัดตรังค่ะส่วนที่จังหวัดสตูลก็ฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มจุดหนึ่งคือบริเวณตลาดนัดชายแดนวังประจันหมู่ที่สี่ตำบลควนสตออำเภอควนโดนค่ะ ดินจากเขามดแดงสไลด์ลงมาทับร้านค้าของชาวบ้านในตลาดนัดชายแดนได้รับความเสียหายสี่คูหา กำนันเนี่ยต้องเข้าไปช่วยนะคะพร้อมกับทหารค่ะขนย้ายข้าวของของชาวบ้านออกจากร้านค้าแล้วก็ตัดต้นไม้ที่ล้มลงมาทับร้านค้า ดินสไลด์พี่ไก่
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเหตุรถถูกน้ำพัดสองคันค่ะที่พื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองกับพื้นที่หมู่ที่หกตำบลควนโดนอำเภอควนโดน ทหารก็ต้องไปช่วยกันดึงรถขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ไปเรื่อยไงพอไปเรื่อยถึงมาตรงตรงนู้นน้ำน้ำมันน้ำมันแรงไง พอน้ำมันแรงน้ำก็ซัดขึ้นมาเลยซัดขึ้นมาตั้ง ดึงออกมาแต่ดึงอ่ะดึงไม่ไหว
น้ำก็ยิ่งมากขึ้นเลย
น้ำก็มาขึ้นเหนื่อยไงครับก็ออกมาหนังอยู่ข้างนอกก็ตัวซัดขึ้นมาวันนี้มันดึงตกใจเลยตอนนั้นเออตอนนั้นก็พอไปเสร็จแล้วถึงแถวนี้แล้วก็ก็เรียกบอกถึงตาบ้านลงก็ก็เรียกบอกก็พอเรียกบอกก็คือไม่ได้ยินไงอยู่ในรถนะ
เขาเป็นคนในพื้นที่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ที่สตูลนะคะส่วนที่พัทลุงก็มีน้ำป่าหลากลงมาตามน้ำตกค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ มวลน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุงหลากลงมาตามน้ำตกในพื้นที่อำเภอกงหราอำเภอตะโหมดแล้วก็อำเภอศรีนครินทร์ค่ะ สภาพน้ำสีขุ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็น้ำแรงคือบนเขาเนี่ยตกหนักนะคะ กระบี่ก็มีน้ำป่าค่ะมีนาทีน้ำป่าหลากลงมาจากเทือกเขาพนมเบญจา แล้วปรากฏว่าทะลักเข้าท่วมบ้านชาวบ้านห้าหลังนะคะ เป็นอย่างน้อย พื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ฝนตกทั้งวันนะคะที่กระบี่แล้วเกิดเป็นปริมาณน้ำสะสมไหลลงมาพื้นที่ราบลุ่ม โอ้โหมาแบบนี้เลย ทะลักมาแบบนี้เลยนะคะ แรงแล้วก็สูง ส่วนอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาตอนนี้ห้ามเข้าพื้นที่น้ำตกห้วยโต้ชั่วคราวค่ะ เล่นน้ำไม่ได้แน่นอนสภาพแบบนี้ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ
ครับ ที่โคราชครับคุณผู้ชมตอนนี้สถานการณ์เนี่ยภาพรวมทางผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าน้ำที่ท่วมคราวนี้คือสิบเจ็ดอำเภอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคลี่คลายแล้วแต่ที่จะเป็นปัญหาก็คือถ้ามันมีพายุต่อเนื่องต่อเนื่องอีก สองถึงสาม ลูกแบบนี้น่ากังวลครับคุณผู้ชมเพราะน้ำในเขื่อนลำพระเพลิงที่ปักธงชัยตอนนี้จุอยู่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุแล้ว
ค่ะ
ถ้าน้ำมาเพิ่มอีกแน่นอนก็ต้องเร่งระบายออกท้ายเขื่อนผู้ว่าบอกว่าถ้าระบายท้ายเขื่อนเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคลองสาขาและจะไปกระทบกับพื้นที่ชุมชนดังนั้น คนโคราชต้องติดตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้พายุลูกที่ผ่านมาก็ทำให้สิบเจ็ดอำเภอน้ำท่วมหนักและส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเป็นน้ำป่ามาจากเขาใหญ่น้ำมาแรงและเร็วกว่าทุกปีขนข้าวขนของกันแทบไม่ทัน ส่วนใหญ่ตอนนี้ดีขึ้นแต่ให้จับตานะครับท่านผู้ว่าเตือนนะฮะและนี่เป็นภาพการลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ เนี่ยฮะ ส่วนใหญ่คลองที่มีปัญหาก็จะเป็นคลองลำตะคองกับลำพระเพลิงนี่แหละครับที่ต้องเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำมูล ส่วนที่ราชบุรี ตอนนี้หนักเลยก็คือที่วัดโขลงสุวรรณคีรีครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะจากภาพ คือภายในวัดเนี่ยน้ำเน่าแล้วนะฮะเพราะน้ำท่วมขังมาเป็นสัปดาห์
ค่ะ
เครื่องสูบน้ำเล็กนิดเดียวเองน้องไบรท์
อืม
คือตัวเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กทำให้การทำงานเนี่ยมันมันยังช่วยไม่ได้แล้วเวลาระบายออกไปมันตีกลับเข้ามาอีก
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาน้ำขัง ทีนี้เขากังวลกันแล้วกลัวว่ามันจะกระทบกับโบราณสถานก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่มีครม.สัญจรลงพื้นที่ราชบุรีเขาวางแผนเอาไว้แล้วแต่มันยังเป็นแผนอยู่ยังไม่ได้เลือกว่าจะใช้วิธีการอย่างไรในการป้องกันน้ำท่วมอย่างยั่งยืน ออกแบบวางแผนกันอยู่นี่ก็ไม่ขอความร่วมมือทั้งชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไงน้ำมันเริ่มเน่าแล้ว
อืม